สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวของการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้เป็นเรื่องราวฟอร์มรูดมหาราชของพี่เสือบาเยิร์น มิวนิกกันบ้างแล้วกันล่าสุดแพ้โบคุมสองต่อสามและแพ้สามนัดติดกันไปเลยในทุกรายการนะตอนนี้ถ้านับเฉพาะใน bundesliga พวกเขาเตะเท่ากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงแล้วแล้วตามหลังแปดคะแนนก็ไปแล้วทำให้อนาคตของโทมัสทูเคิลนะถูกแฟนๆเนี่ยถามมันใหญ่เลยจะรอดไม่รอดจะอยู่หรือจะเด้งล่าสุดยานคริสเตียนดรีเซนหรือว่าเป็น ซี อี โอ ของบาเยิร์น มิวนิกก็ยืนยันแล้วว่าโทมัสทูเคิลจะได้ทำงานที่อาริอันซ์อารีนาต่อไปแน่นอนนะแม้ว่าตอนนี้จะตามหลังเลเวอร์แปดแต้มแล้วก็ตามในบุนเดสนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็แพ้มาสองนัดติดนะทั้งใน bundesliga แล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้ลาซิโอศูนย์ต่อหนึ่งด้วยนั่นเองโดยดรีเซนในสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าผมหงุดหงิดนะ คือเราไม่ได้แพ้เรื่องคุณภาพของผู้เล่นนะแต่เราแพ้เพราะทัศนคตินะเพราะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดถามแล้วนะแน่นอนล่ะโทมัสทูเคิลยังได้คุมทีมต่อไปแน่นอนในสัปดาห์หน้านะก็ไม่ต้องลือกันต่อไปจบตรงนี้อ่าแต่ฟังให้ดีนะเขาใช้คำว่าจะได้คุมทีมต่อไปในสัปดาห์หน้าแค่นี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเนี่ยนะก็ประชุมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังยืนยัน confirm ว่าโทมัสทูเคิลทำงานต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วมารอดูกันว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตของเขานั่นเองเอารอดูแฟนๆเสือใต้คิดเห็นยังไงโทมัสทูเคิลควรอยู่หรือควรจะไปเพราะล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นเองก็ตกเป็นข่าวกับอดีตกุนซืออย่างฮันส์ดีเตอร์ฟลิกนะแล้วก็อีกหนึ่งคนคือโชเซ่มูรินโญ่ The Special One ด้วยนั่นเองนะอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าทูเคิลเนี่ยดูแล้วไม่น่ารอดจนจบฤดูกาลนี้ว่ะและยิ่งถ้าเกิดบาเยิร์นเสียแชมป์ bundesliga เนี่ยนะโอ้โหโอกาสเด้งสูงมากๆเลยนั่นเองนะอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเราเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ